สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเฮียหมูนะครับวันนี้คู่บอลที่เราจะนำมาวิเคราะห์จะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับประจำวันอังคารที่ 11 เมษายน 2566 นะครับ คิงออฟเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับ แมนเชสเตอร์นะครับเปิดรังรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ สถิติ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันรวมทุกรายการนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์กับบาเยิร์นนะครับ แมนเชสเตอร์เอาชนะบาเยิร์นไป 5 เกมและแพ้ไป 5 นะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์นะครับชนะไป 5 เลยนะครับ และผลงานในบ้าน 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์นะครับชนะไปถึง 5 เกมรวดเลยนะครับ ส่วนผลงานในบ้านของทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับชนะไป 3 และแพ้ไป 2 นะครับ ผลงานนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดของบาเยิร์นนะครับชนะไป 3 แพ้ไป 2 นะครับ จากการวิเคราะห์ของเฮียหมูนะครับเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์นะครับผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่ายังคงรักษาฟอร์มที่ดีมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะ8เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นนะครับพวกเขาชนะมาได้ถึง 8 นัดรวดเลยนะครับ และในรอบก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาก็สามารถหักด่าน ทีมจากเยอรมันมาได้แบบดูไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักด้วยนะครับ ขณะที่ทีมบาเยิร์นมิวนิกผลงานโดยรวม ในช่วงหลังของพวกเขา นั้นก็ต้องบอกว่า ทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นักนะครับ แม้ว่าในรอบ 16 ทีมที่ผ่านมาพวกเขาจะผ่านทีมอย่าง PSV มาได้แต่ถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมนะครับในช่วงหลังก็มองว่า ก็ยังไม่ได้ถึงกับดูน่าเชื่อใจเท่าไหร่นักนะครับเพราะ 4 เกมหลังสุดจากทุกรายการเป็นการชนะและแพ้มาอย่างละ 2 เกมด้วยกันนะครับ และเกมถ้วยในประเทศก็เพิ่งโดนทีม ที่ดูจากภาพรวมแล้วเป็นรองนะครับเขี่ยตกรอบมาด้วยนะครับ และในรอบนี้บาเยิร์นมิวนิกเองก็ ต้องมาเจอทีมจากเกาะอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์นะครับ พวกเขาทรงดูดีกว่านะครับทางด้านทีมเยือนอยู่พอสมควรเลยนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ยังเป็นเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์นะครับน่าจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะไปได้นะครับ เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์นะครับแมนเชสเตอร์ดีกว่านะครับเหมาะสมกว่านะครับ สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลนะครับสามารถแอดไลน์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียหมูด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่วิเคราะห์บอลวันนี้กับเฮียหมูนะครับ สวัสดีครับ